อริยสงฆ์รูปที่ห้า หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ วัดป่านิโครธาราม บ้านหนองบัวบาน อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่อ่อน ญาณสิริ พระอริยเจ้า ผู้มีดวงตาเห็นธรรม ท่านเป็นหนึ่งในกองทัพธรรมกรรมฐาน ใต้ร่มธรรมของท่านหลวงปู่เสากันตสีโล และท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ท่านเป็นผู้หนักในราคะจริต ท่านพระอาจารย์มั่นได้มอบคำบริกรรมภาวนาให้ท่านโดยเฉพาะว่า กายะเพทังกายะมรณัง มหาทุกขัง ต่อมาท่านพระอาจารย์มั่นได้เปลี่ยนคำบริกรรมให้ท่านใหม่ว่า เยกุโชปฏิกุโล ท่านปฏิบัติได้ไม่นานนักก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ท่านเกิดในวันอังคารขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดปีขาน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ณ บ้านดอนเงิน ตำบลแซแล อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรของนายเมืองกลาง และนางบุญมาการวิบูลย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ท่านอุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ณ วัดปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ท่านได้ขอญัตติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตเมื่ออายุ ยี่สิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอดิศัยคุณาธานคำอรโก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นต้นมา ท่านได้จำพรรษาที่วัดป่านิโครธาราม ตำบลหมากย่า อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพ สิริอายุรวมได้ แปดสิบ ปี ห้าสิบแปด พรรษา